เพื่อนๆครับ การซ่อมสว่านครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับ ประสบความสำเร็จครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับเคนโด้สายช่างครับ วันนี้ครับเพื่อนๆครับวันนี้เราจะมาซ่อมสว่านกันครับเพื่อนๆครับ ผมบอกเพื่อนๆก่อนนะครับการซ่อมสว่านครั้งนี้ครับจะเป็นการซ่อมสว่านครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับเพื่อนๆครับ คือว่าเมื่อ เมื่อประมาณสองสามอาทิตย์ที่แล้วครับเพื่อนๆครับผมได้ใช้สว่านตัวนี้นะครับเพื่อนๆครับไปยิงไม้ฝาข้างบ้านผมมาครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามผมอยู่นะครับเพื่อนๆจะรู้ครับว่าผมกำลังสร้างบ้านของผมอยู่นะครับ ผมเอาไปยิงไม้ฝาข้างบ้านมาครับเพื่อนๆครับมันเกิดการช็อตครับ มันเกิดการช็อตหรือว่าพังนี่แหละครับเพื่อนๆครับ หลังจากกลับมานะครับเพื่อนๆครับผมก็มาลื้อดูเลยครับว่าส่วนไหนมันพังครับ เผื่อว่าสายไฟขาดหรืออะไรครับผมจะได้ต่อจะได้ไม่ต้องเสียค่าซ่อมนะครับ หลังจากการลื้อดูนะครับเพื่อนๆครับ ผมได้เห็นตัวนี้ครับเพื่อนๆครับ ตัวนี้นะครับข้างในนะครับมันเกิดการช็อตครับเพื่อนๆลองมาดูใกล้ๆครับ ผมไม่รู้นะครับว่าในกล้องจะเห็นรอยไหม้ของมันหรือเปล่านะครับนะครับมันเกิดจากรอยไหม้นะครับ ผมก็เลยสันนิษฐานว่าครับไอ้ตัวนี้ครับมันน่าจะพังครับ พอผมสันนิษฐานตัวนี้ผมสันนิษฐานตัวนี้ว่ามันพังนะครับ ผมก็เลยไปศึกษาดูครับว่าเจ้าเจ้าตัวนี้ครับมันมีชื่อเรียกว่าอะไรครับ แล้วมันมีวิธีการซ่อมแบบไหนครับ หลังจากการ search ดูตามอินเทอร์เน็ตนะครับเพื่อนๆครับผมก็ได้รู้นะครับว่าตัวนี้ครับเขาเรียกว่าฟิวคอยครับเพื่อนๆครับ น่าจะใช่นะครับเพื่อนๆครับ มันมีนี่ครับผมก็ไม่เก่งนะครับเรื่องงานซ่อมไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าครับนี่ครับ ตัวนี้เรียกว่าฟิวคอยครับเพื่อนๆครับ ตัวนี้ผมสั่งมาจาก Lazada ครับเพื่อนๆครับ สั่งมาในราคาพร้อมส่งนะครับเพื่อนๆครับตัวนี้ครับ สั่งมาพร้อมส่งราคาประมาณสามร้อยห้าสิบบาทครับเพื่อนๆครับ ก่อนที่ผมจะสั่งซื้อนะครับ ผมก็ได้ไป ไปศึกษามันก่อนนะครับว่าวิธีการซ่อมเจ้าตัวนี้ครับซ่อมยังไงนะครับ แต่ในที่ผมเสิร์ชดูตามอินเทอร์เน็ตนะครับเขาบอกว่าจะส่วนมากเขาจะไม่ทำการซ่อมนะครับเขาจะทำการเปลี่ยนยกชุดเลยครับ เปลี่ยนอย่างนี้ครับเปลี่ยนยกชุดไปเลยครับ แล้วผมก็ได้ทำการสั่งซื้อมาครับก่อนที่จะสั่งซื้อมานะครับเราต้องรู้นะครับว่าสว่านที่เราจะซ่อมครับเป็นรุ่นอะไรนะครับอย่างตัวนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ครับ เอช พี หนึ่งหกสามศูนย์ครับเป็นรุ่นของมันครับเราก็ไป search หา รุ่นตัวนี้ครับแล้วก็สั่งอะไหล่มันมานะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับเรามาดูกันเลยนะครับว่าการซ่อมสว่านครั้งแรกในชีวิตของผมครับซ่อมแล้วมันจะใช้งานได้หรือเปล่าครับ ถ้าซ่อมงานซ่อมแล้วใช้งานไม่ได้ก็คงจะต้องให้ช่างซ่อมนะครับเพราะว่าจะจะซื้อใหม่ก็เสียดายเงินครับเพราะตัวนี้ผมซื้อมา ซื้อมานานแล้วครับซื้อมาประมาณสักห้าหกปีได้แล้วครับน่าจะได้ครับเพื่อนครับซื้อมา สองพัน กว่าบาทครับ ถ้าซ่อมได้ก็ฟุกไปครับเพราะหมดค่าซ่อมไปแค่สามร้อยกว่าบาทเองครับ โอเคเพื่อนๆครับเรามา มาลื้อดูเลยครับว่า มันซ่อมยังไงนะครับเพื่อนๆครับ ตรงนี้ก็คือผมเห็นตรงไหนที่มีมีน็อตยึดนะครับผมก็ได้ทำการไขหมดเลยครับเพื่อนๆครับ นี่ครับเพื่อนครับข้างในก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ ดูแล้วมันก็ ใช้มาสมบักสมบันเหมือนกันเพื่อนครับ ใช้มาประมาณห้าปีน่าจะได้ครับถ้าจำไม่ผิดนะครับห้าปีนี่ก็คุ้มแล้วครับเพื่อนๆครับ ส่วนมากมันจะเป็นปลั๊กครับเพื่อนๆครับ ซ่อมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆครับคิดว่าเป็นค่าครูไปครับถ้าเราไม่มีครั้งแรกครั้งต่อไปมันก็ไม่มีครับเพื่อนๆครับ แค่เจ้าตัวนี้ก็ถอดไม่ได้นะครับถอดยังไง หรือมันจะต้องออกแรงดึง อ๋อแค่นี้ครับงัดขึ้นมา ตรงนี้ตัวล่างครับเพื่อนๆครับ แยกกันไว้ก่อนตัวล่างตัวนี้ตัวบน อืมแค่งัด ส้มตัวล่างครับเทาตัวบน นี่ก็มาถึงเจ้าตัวนี้ครับเพื่อนๆครับ อ๋อเจ้าตัวนี้ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับมันเป็นเหมือน โอ้ยเดี๋ยวดูของผมก่อนมันมีกี่เส้น หนึ่ง มีสายอยู่สี่เส้นดำสอง อ้าวแล้วผมจะรู้ไหม ว่าดำเส้นไหนเป็นเส้นไหน ดำสอง ขาวแดง อ่าโอเคครับเพื่อนๆครับ อ้าวดำสองขาวแดง ผมเห็นแล้ว นี่น่าจะขาวนะขาวแดง อ้าว โอ้ลองนั้นเหรอ โอ้จะต้องตัดก่อน เดี๋ยว ดำสองเส้นเข้าตรงนี้ แล้วมันจะดึงออกยังไงครับเพื่อนเอางี้ละกันครับเพื่อนครับ ในเมื่อผมไม่รู้วิธีถอดสายตัวนี้ออกมานะครับผมจะใช้วิธีการตัดละกันนะครับเพื่อนครับ ผมว่ามันน่าจะง่ายด้วยครับเพื่อนครับ ตัดให้ยาวไว้ก่อนเลยครับเพื่อนครับตรงนี้ละกัน ตัดไม่ขาดอีก นี่ครับเพื่อนๆครับผมตัดเลยนะครับ ตัดตรงนี้แล้วกันครับจะได้ทำงานง่าย อืม ดำสองเส้น อืม อืมผมว่าวิธีนี้ง่ายครับเพื่อนๆครับ โอเคครับ ออกมาแล้วครับเพื่อนๆครับวิธีนี้ง่ายสุดครับตัดไปเลยครับเดี๋ยวเราต่อไปเลยครับเพราะตรงไอ้ตรงเนี้ยผมไม่รู้ว่าวิธีเอาออกเป็นยังไงครับ เดี๋ยวออกมาแล้วกลายจะเป็นพังไปใหญ่แล้วกันครับเอาแบบนี้แล้วกันครับ ผมบอกกับเพื่อนก่อนครับวิธีเครื่องมือเช็คไฟอะไรผมไม่มีเลยนะครับทำแบบง่ายๆไปเลยครับ นี่ครับ ออกมาแล้วครับดูครับหน้าตาเหมือนกันไหมครับ หน้าตามัน มันคล้ายกันครับแต่มันไม่เหมือนครับเห็นไหมเห็นไหมครับเพื่อนตรงนี้มันจะมีเหมือน เหมือนเขาเอาอะไรมาเชื่อมเป็นเส้นทองแดงเชื่อมกันตรงของตรงนี้จะไม่มีนะครับของมัน แต่ว่าสายไฟโอเคครับสายไฟสี่เส้นเหมือนกัน ลักษณะคล้ายๆกันครับ แต่จะไม่เหมือนกันเพราะมันอาจจะนี้เป็นมาจิต้าแท้อาจอันนี้อาจจะไม่ใช่ของแท้นะครับ น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ โอเคเพื่อนๆครับหลังจากถอดแล้วเอานี่ดูตรงนี้อีกทีแล้วกันครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะใช้ปลาย ปลายเนี้ยปลายสว่านนี้ครับ นี่ครับมันมีรอยไหม้อยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆครับเห็นไหมครับในกล้องอ่ะ หรืออาจจะไม่เห็นนะครับมันมีรอยไหม้อยู่จุดหนึ่งครับ โอเคครับเพื่อนครับแล้วก็อ๋อเมื่อกี้ผมมาดู อ๋อเมื่อกี้มันอยู่ในลักษณะนี้ ขาวอยู่ข้างล่าง ขาวอยู่ข้างล่างปลายขาวมันอยู่ข้างล่างเมื่อกี้มันอยู่สภาพนี้นะครับ ผมจำได้ว่าเส้นขาวมันอยู่ข้างล่าง ผมก็จะเอาเส้นขาวอยู่ข้างล่างเหมือนกันนะครับชุดนู้น เอาเอาเลยเอาเลยผมลืมดูครับไอ้ไอ้สายดำชุดนี้มันต่ออยู่ฝั่งไหน เอาเลยมีงงครับเพื่อนๆครับมีงง มีงง เรามาลองกันแล้วกันครับอันนี้ เมื่อกี้ลืมดูครับว่าเพื่อนๆครับว่าไอ้สายดำที่มาคู่กับสายขาวนี่มัน มันอยู่อันไหน มันใส่ยากเหมือนกันนะครับเพื่อนๆครับมัน มันมันเล็กครับเพื่อนๆครับนิ้วเรามันเข้าไปไม่ค่อยได้ครับ ถ้าซ่อมได้นี่ฟุกเลยนะครับเพื่อนๆครับ แต่ผมไม่กลัวอยู่แล้วครับซ่อมได้ไม่ได้สุดท้าย ก็ต้องซ่อมนี่แหละครับ ซ่อมเอง ซ่อมเองถ้าซ่อมได้ก็ฟุกประหยัดไปซ่อมไม่ได้ก็ถือว่าเป็นค่าครูไปครับ อืม นี่ครับ ใส่ยังไง อืมอืมใส่ไม่ได้ครับเพื่อนที่ตอนออกมาก็ไม่ได้ดู มันต้องดันไป ไอ้ตัวนี้มันอยู่ลักษณะไหน อ๋ออ๋ออ๋อมันอยู่ตรง อยู่ในลักษณะนี้แหละครับเพื่อนๆครับ แต่มันไม่เข้า อืมอืม เนี่ยครับยังงงอยู่เหมือนกันครับว่าทำไมมันถึงไม่เข้า ผมก็ว่าผมใส่ถูกแล้วนะ ถ้าแบบนี้ แบบอ๋อใส่แบบนี้แบบนี้แบบนี้ผมใส่ผิดเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้ผมใส่ผิด ชุดขาวมาอยู่ฝั่งนู้น กี้มันมามันมาข้างล่างนี้หมดเลย มันมาข้างล่างนี้หมดเลยใช่ไหมครับ ใช่ป่ะเมื่อกี้มันมาข้างล่างนี้หมดเลยหรือเปล่าไม่รู้นะเพื่อนๆครับ โอเคครับเอามันมาข้างล่างนี้หมดเลยแล้วกัน ง่ายดี นี่ครับเอามาข้างล่างให้หมดโอเคครับเพื่อนครับ ผมว่ามันไม่ยากนะครับแต่ ไอ้สายสองเส้นเนี่ยผมยังงงมัน สายดำชุดนู้น งงที่สายดำนะครับเพื่อนๆมันมีสายดำกับชุดขาว แล้วก็สายดำมาจาก อืมสายดำมาชุดโอเคครับแยกได้แล้ว สายดำนี่ครับเพื่อนๆครับมันมีสายดำมาจากชุดนี้หนึ่งอันครับแล้วก็ชุดนี้หนึ่งอันครับผมไม่รู้ครับไอ้สายดำตัวไหนครับ มันอยู่ตรงนี้ครับลืมไปครับเพื่อนๆครับเดี๋ยว กลับผมจะกลับไปย้อนดูครับว่าที่ผมทีแรกนะครับว่าไอ้สายดำก่อนที่ผมจะตัดเนี่ยมันเข้าเส้นไหนนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมไปย้อนดูแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับ เมื่อกี้จากการตัดสายนะครับเพื่อนๆครับผมก็ไม่ได้สังเกตนะครับว่าไอ้สายแดงคู่นี้ครับมันมีสายดำคู่นี้ครับสายมาเป็นคู่นะครับ แล้วพอใส่แล้วนะครับผมไม่รู้ครับว่าไอ้สายดำคู่นี้ครับสายดำสองสายนะครับ มันเป็นสายนี้ หรือสายนี้นะครับเพราะมันดูไม่รู้นะครับ ผมก็ได้ทำการย้อนคลิปไปจากวิดีโอที่ผมถ่ายเมื่อกี้นะครับว่าไอ้สายดำสองสายนะครับมันมาจากคู่ไหนครับ แล้วจากการย้อนดูนะครับผมก็ได้แล้วนะครับว่า เจ้าสายเส้นนี้นะครับสายเส้นนี้นะครับที่ผมแปะเทปกาวไว้นะครับ มันคู่กับเส้นแดงนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ สายไม่ต้องคู่กันแบบนี้ครับเพื่อนๆครับและสายดำอีกเส้นหนึ่งครับที่มากับมาจากคู่ขาวนะเพื่อนๆครับก็จะ คู่กับเส้นนี้นะครับ นี่นะครับเมื่อกี้เพื่อนเมื่อกี้ผมเข้าไปเปิดย้อนจากคลิปนะครับว่า ว่าเจ้าสายเนี่ยสายดำสองเส้นนะครับมันอยู่คู่ไหนกันแน่ครับเพราะตอนตัดมาไม่ได้ดูครับก็เลยย้อนคลิปไปดูครับและได้ข้อสรุปนะครับว่าสายดำที่คู่กับเส้นสีแดงนะครับคือเส้นนี้ครับ แล้วก็สายดำที่คู่กับ สายขาวคือเส้นนี้นะครับเพื่อนๆครับโอเคครับ ถ้าเพื่อนทำก็สังเกตให้ดีนะครับ โอเคครับเมื่อเราได้สายแล้วครับ ผมก็จะแยกนะครับ นี่ครับคือสายดำคู่ขาวครับนี่คือสายดำที่มากับคู่แดงครับ โอเคเพื่อนๆครับผมจะ ผมไม่มีเครื่องบัดกรีนะครับเพื่อนๆครับผมก็จะใช้ทำการพันไปเลยครับ โอเคครับน่าจะหนานะครับ อืมโอเคครับเสร็จไปแล้วหนึ่งสายนะครับสายดำตอนนี้ไม่มีปัญหาแน่ครับเพื่อนๆครับ ไม่ผิดแน่ เรามาต่อสายนี้กันต่อครับสายแดงครับ โอเคครับเพื่อนๆครับเสร็จไปแล้วครับหนึ่งชุด โอเคเพื่อนๆครับตอนนี้ ผมสายสายเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะลองไอ้นี่มันก่อนครับเพื่อน ลองติดมันก่อนครับว่ามันใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ครับ ตัวเดียวก่อนครับเพื่อนๆครับ ฐานผมจำได้ครับ สีส้มข้างล่าง ใส่ฐานครับเพื่อนๆครับ มันจะรู้สึกเกะกะมากเลยเพื่อนๆครับเกะกะสายพวกนี้ครับ จิ้มลงไปครับใส่ฐานครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ไอ้สีดำนี่ผมจำได้ครับสีขาวนี่ ขาวนี่อยู่ด้านบน โอเคครับเพื่อนๆครับ ผมเอาแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะลอง ว่ามันหมุนนะไม่หมุนนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับ ผมจะลองกดนะครับ ว่ามันหมุนหรือไม่หมุนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับ นะครับ ถูกนะครับถูกนะครับนี่ครับเพื่อน โอเคครับเพื่อนๆครับ จริงๆครับ มันเป็นจริงๆครับเพื่อนๆครับมันเป็นอย่างที่ผมสันนิษฐานครับว่าเจ้าไอ้ฟิวคอยตัวนี้ครับมันน่าจะไหม้นะครับ ผมเสียดายมากเลยนะครับว่าตรงปลายมีดนะครับเพื่อนๆครับ ผมเสียดายมากเลยครับผมไม่รู้ว่าในกล้องมันเห็นหรือเปล่าครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะ โอเคครับส่องไฟครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ เห็นไหมครับมันมีเจ้ารอยดำนะครับตรงนี้ครับน่าจะเห็นนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับรอยดำตรงนี้ครับที่ผมสันนิษฐานนะครับมันน่าจะไหม้จากอันนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับมันมีจุดไหม้อยู่จุดหนึ่งครับนี่ครับเป็นนี่ครับที่ผมสันนิษฐานนะครับ แล้วมันก็ แล้วมันก็เป็นจริงอย่างที่ผมสันนิษฐานสันนิษฐานครับว่ามันน่าจะเกิดปัญหาจากเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วที่ ให้เพื่อนดูอีกก่อนนิดนึงนะครับนี่ครับใช้ได้ปกติแล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วผมก็จะให้เพื่อนๆดูอีกนะครับว่าที่จริงๆแล้วนะครับมันควรจะ เปลี่ยนข้างในหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ มันไม่ควรที่จะตัดต่อสายแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่จริงๆครับผม ผมไม่ใช่ช่างไฟครับผมไม่สามารถถอดตัวนี้ได้ครับผมกลัวถอดออกมาแล้วมันจะ ผมจะใส่ไม่ได้แล้วกันครับพูดง่ายๆคือผมผมกลัวผมถอดตรงนี้มาแล้วผมใส่ไม่ได้ครับผมเลยใช้วิธีการ ตัดต่อสายแบบนี้นะครับ ผมก็รู้ครับมันอาจจะเป็นมันอาจจะผิดวิธีครับแต่ว่ามันใช้งานได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับเรามาประกอบกัน ให้เสร็จเลยนะครับ นี่ครับมันจะมีปัญหาแล้วนะครับเพื่อนๆครับอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปตอนแรกนะครับว่าสายมันยาวแล้วสายมันยาวฝ่าปกตินะครับมันจะต้องเกิดปัญหาว่ามันจะต้องเกะกะแน่ๆเลยครับเพื่อนๆครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ กรอบเสร็จแล้วนะครับเพื่อน นี่ครับ ปกติครับเพื่อนครับใช้งานได้แล้วครับ ต้องเรียกว่าฟุกครับเพื่อนๆครับ จะเรียกว่าฟุกไหมผมก็อาจจะเรียกว่าฟุกก็ฟุกได้ครับแต่จริงๆแล้วมันแค่ซื้ออะไรมาเปลี่ยนก็ใช้ได้แค่นั้นเองครับเพื่อนๆครับ โอเคครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวอันนี้กันครับเพื่อนๆครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับตอนแรกผมกะกะว่าจะ ไม่บอกนะครับว่าซื้อมาจากร้านไหนครับผมกลัวว่าผมซ่อมไม่ผมกลัวว่าผมซ่อมไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะจะโทษอะไรครับพอดีมันซ่อมได้ครับ อันนี้ชื่อร้านครับเพื่อนๆครับผมสั่งมาจาก น่าจะ Lazada ครับนี่ครับโอเคครับ ให้เพื่อนๆอยากซื้ออะไรไฟฟ้าจากเขากันครับสั่งตรงรุ่นนะครับ ผมสั่งไปครับรุ่นครับ เอช พี เอช พี หนึ่งหกสามศูนย์ครับเขาก็สั่งส่งมาให้ตรงรุ่นเลยนะครับคือว่าเหมือนเราคุยกันรู้เรื่องก็โอเคครับนี่ครับ ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรไม่ได้จากเงินของเขาครับผมโฆษณาให้เขาแล้วกันครับว่าเขาส่งจริงส่งตามรุ่นที่ผมสั่งไปนะครับโอเคครับร้านนี้ครับลองเข้าไปซื้อกันดูครับ เพื่อนๆครับผมได้ทำการซ่อมสว่านตัวนี้เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆครับไม่มีปัญหาอะไรครับใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ เพื่อนๆครับสาเหตุที่ผมทำคลิปสอนเกี่ยวกับงานช่างต่างๆนะครับเพราะว่าผมอยากให้เพื่อนๆได้ทำงานช่างเองเป็นครับ อย่างสว่านตัวนี้นะครับเพื่อนๆครับ ผมซ่อมผมหมดเงินเกี่ยวกับการซ่อมไปแค่สามร้อยห้าสิบบาทเองครับ ถ้าเพื่อนๆซ่อมไม่เป็นนะครับเพื่อนๆไปให้ร้านช่างซ่อมนะครับผมมั่นใจครับต้องมีหกร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทแน่ๆเลยนะครับเพราะว่าช่างเขาจะต้องบวกค่าแรงเขาไปด้วยนะครับ และการซ่อมและงานช่างต่างๆครับสมัยนี้ก็ข้อมูลตามอินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะนะครับเพื่อนๆก็ลองศึกษาและลองทำมันเองนะครับ ถึงทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างถึงแม้ว่าอย่างสว่านตัวนี้นะครับถ้าผมทำไม่ได้ผมก็ไม่เสียดายครับผมคิดว่าเป็นค่าครูไปครับ โอเคครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับไว้เป็นกำลังใจให้กันครับและคลิปต่อไปเพื่อนๆครับ ผมจะมาสอนเทคนิคเกี่ยวกับงานช่างง่ายๆครับที่สามารถทำเองได้คนเดียวครับคลิปนี้สวัสดีครับ